อ่านะครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นปราสาทนะครับของพนมรุ้งนะครับ ในการเดินนะครับไกด์นะครับมัคคุเทศก์เขาบอกว่าให้เดินอย่าง นางงามนะครับเดินคือเดินสี่เอียงตัวสี่ห้าองศานะครับ จะไม่เหนื่อยนะครับ แต่ฟังจากเสียงผมนะครับเหนื่อย นะครับแต่มันไม่ท้อครับไปกันต่อครับเพื่อนๆอ่านะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับถ้าดูจากข้างล่างครับตอนนี้เด็กๆกำลังเดิน นะครับวิ่งขึ้นมานะครับนู่น นะครับเด็กตัวเล็กนะครับ สนุกสนานทีเดียวนะครับเด็กๆของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ว่าปราสาท เขาพนมรุ้งนะครับมันจะมีอยู่หนึ่งวันนะครับจะ มีพระอาทิตย์นะครับ แสงนะครับจะลอดช่องประตูนะครับทั้งสิบห้าประตูนะครับตรงกันเรียงตรงกันเลยนะครับเป็นการคำนวณนะครับทางหลักดาราศาสตร์ที่แม่นยำมากเลยนะครับ คนไทยของเรานะครับเดี๋ยว เราไปดูข้างในนะครับตอนนี้ นะครับนักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูป กันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันครับไปครับเพื่อนๆอ่าครับตอนนี้เรา เดินขึ้นมาถึงนะครับปราสาทแล้วนะครับ
ลำแสงมันจะเริ่ม
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ดวงอาทิตย์มันจะเริ่มผ่านจากช่องนี้
อ่าครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราเข้ามายังในปราสาทของพนมรุ้งแล้วนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้เราผ่านประตูที่หนึ่งมาแล้วนะครับอันนี้ ประตูที่สองนะครับเพื่อนๆอ่านะครับเราย้อนกลับไปดูด้านหลังนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ มัคคุเทศก์นะครับ
นี่คือภาพหลังละลาย
ของเรากำลังอธิบายครับว่า ประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับ
มากครับ
อ่านะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เรามาอยู่ประตูที่ อ่าประมาณ เจ็ดนะครับประตูที่เจ็ดนะครับ นะครับเราเข้ามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมา เยอะแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆดูนะครับเข้าไปโอ้นักท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับเห็นแสงนะครับก็คือ ประตูสุดท้ายเลยนะนู่นนะครับแปด เก้า สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้านะครับถ้าเรามองกลับไปด้านหลังนะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับ มาเที่ยวนะครับเด็กๆนะครับเยาวชนของเรานะครับ นู่นครับแสงพระอาทิตย์นะครับ อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูประตูถัดไปนะครับรู้สึกว่าเสียงจะเงียบไปนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับ เข้ามานะครับ เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังครับ ตามมานะครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็เดินผ่านมานะครับประตูที่สิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆดูนะครับ ประตูทั้งสิบห้าช่องนะครับจะ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับนี่คือประตูบานสุดท้ายนะครับ นี่ซูมเข้าไปนะครับนู่นนะครับเมื่อกี้เราเดินมายัง ที่มีแสงนะครับจุดแรกนะครับ นะครับเป็นสิ่งที่ Amazing มาก ๆ เลยนะครับ น่าอัศจรรย์ใจมาก ๆ เลยที่ พระอาทิตย์นะครับ ได้ส่องนะครับ แสงลอดช่องนะครับ ลอดประตูนะครับ พูด ไม่ค่อยดูดีเลยนะครับ เราประตูทั้ง สิบห้า ช่องเรียงกันเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ สุดยอดจริง ๆ นะครับ ผมนิดรายงานนะครับ จากปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนๆ สนใจมาดูกันได้นะครับ มาเที่ยวชมกันได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู สถานที่ต่อไปครับอ่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวจุดต่อไปนะครับ ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งตรงนี้นะครับ ถ้ามองไปข้างล่างนะครับนู่นนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆครับ สวยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังเดินไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขานะครับ ที่มัน ดับแล้วนะครับ ที่มันระเบิดเมื่อ พันห้าร้อยปีที่แล้วนะครับ นี่เรากำลังเดินลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ยอดปราสาทเรายังเห็นอยู่เลยนะครับเพื่อนๆครับ
นกเป็นไง